ตอนนั้น
อืมมื้อนี้ดีเลย์เด้อ
ดีเลย์สิบห้านาที
เออ
รถไฟมันแวะนะ
แวะใส่
อ่า เติมน้ำมัน
เอาน้ำมันหมดบ่
อืม
โอ้
กระส่วนเบิด
เออกระส่วนตัวนี้ขาดได้เมืองลาวเนาะ
ขาดตลาดเลยรถไฟก็เลยแวะแวะตื่ม
เออ
เกี่ยวไปปากเซโง่มานี่คืน
เออ
พอดีแวะซื้อปิ้งไก่มาอีกหน่อยหนึ่ง
เซโปนเออเซโน
ปกติก็บ่ดีเลย์ดอกใส่มาแล้วมานี่รถไฟก็มาฮอดประมาณวังเวียงนี่
เออ
ซูเฟอร์ลืมลืมลืมหัวสากหัวสากโทรศัพท์นี่นะ
เออกลับ
อยู่อะนะอืมกลับไปเอาหัวสากคืนอีกรถไฟมาอีก
เออ
อ้าวซูเฟอร์ว่าลืมหัวสาก
ฮะ
ตีกลับมาคืน
ถอยกลับ
ย้อนกลับมาคืน
อืม
ไปเอาหัวสาก
อืม
ไม่มานี่ก็เลยดีเลย์สองนาที
รถ
งัวงัวผูก
โอ้บ่
รถไฟแห้งสาธุ
งัวบ่ใช่งัว
Or walk around.
ใช่งัว
Passengers who have not arrived at the
โอ้ย
บ่แม่นคนนั่นน่ะ
station to avoid delaying your trip.
งัวเพิ่นว่ะ
Thank you for your cooperation.
เขาอีก
We are now arriving at One Side Station.
ปลูกนาเออ
บรรดาท่านหญิงและท่าน
เฮากันได้อ้ายเพิ่นเนาะได้อ้ายเพิ่นมาอั่น
มาช่วย
มาช่วยพากลับ
ผู้แบบหลั่นเลยนะฮะ
เออ
เออเอาเงิน
เพิ่นมาเพิ่นมาช่วยนะเออแต่ว่าเฮาก็มีน้ำใจเพิ่นกันเนาะ
ปกติเราก็กลับรถเป่าที่อ่านมันเนาะ
เออพอดีเลยมา
เอ๊ะให้เรา
เออ
สามสิบพันก็พอแล้ว
โอ้บาปนะเออ
ปกติก็กลับรถเป่าน้ำมันมันก็สำเก่าเด้
เจ้าเจ้ามาส่งอ่าทุกคนมันนี่มื้อที่สองของการที่อยู่หลวงพระบางเขาจะเดินทางไปหลวงน้ำทานี่หัวหน้าแก๊งเฮา
ไปดีนะจ้า
สวัสดีนาริตะ
สบายดี
นี่คนน่าฮักเขาแล้วก็เขามีแท็กซี่คนเก่า
แล้วเอาอีกแล้ว
แท็กซี่คนเก่านี่สามร้อยเมตรเลี้ยวซ้าย
หลวงพ่อบางเลยทุกคนเด้อนี่
เขาสิไปอ่ากินข้าวแล้วก็ไปรถไฟ แล้วก็เดินทางไปเอาบรรยากาศอยู่หลวงน้ำทาง จนฮอตคอนเสิร์ตสิทายให้เบิ่งหมดเลยบักคักเนาะมื้อนี้เนาะ อี พี หนึ่ง อี พี สองเด้อทุกคนเด้ออ่ะตอนนี้มันเดินทางไปแล้วโอ้หลวงพระบางอ่าคนหลายแห่งหลายบ่ว่าตอนสวยกับตอนค่ำหลายแห่งเลยอ่าทุกคนตอนนี้เรามาแวะกินข้าวกินตำเนาะก็สำหรับร้านนี้นี่เป็นร้านที่แซ่บที่สุดในหลวงพระบาง
แสนหนึ่ง
แต่ว่าบรรยากาศที่เลือกหลายเด้อทุกคนเด้อคนหลายแฮงเต็มเลยบ่มีฮอตบอลนั่งเลยมีแต่บอลยืนนะ ตอนนี้กำลังท่าแต่ว่าท่านนี้ท่านนี้แซ่บสุด
เพิ่มกินเพิ่ม
แซ่บปะล่ะ
อ่าแซ่บในบักโซพามาจักมันหูอยู่นะบักโซ
เออ
ได้ดังๆคุณหูเลยที่มันไป
อันสอนในเขตก็ฮู้ถ้าเขตก็ฮู้
ไปเขตนั่นเขตนี่คุณหูไปเลย
ฮู้เบิดอันท่านที่แซ่บๆอะนะ มัน
ไปเบิดนี่ห้างนี่คัก คือไปออกอัตตปองอัตตปือกัน
ว่าอ้าวฮู้อีก
ฮู้
เว้ย
นี่นะในห้างห้างขี้เหลาห้างบอสตะกี้มันเป็นตะกล้องเด้
เออ
ตะกล้อง
โอ
มันจะไปถูกถูกมั่วเบิด
้ พอตะกล้องเดี๋ยว
บริคำไซ
อยู่
มันไปเบิดอีตะกี้ตะกล้องดังนี่เขาจ้างมาถ่ายสมมติมันมีหมู่หลวงพระบางนี่เขาจ้างมามันก็มาถ่ายมันไปถ่ายพวกเบิด
อยู่ เออ อ๋อ
ทั่วเบิดทุกแขวงนะมันก็ไปหลอกกินมันนะ
เบิ่งฮ้านอันท่าแขกหั่นน่ะ
เห็นบ่แต่ละแขวงแต่ละแขวงจะมีแบบลูกมันเบิดเลยนะ
อืม
มันจะแบบไข่ไว้แต่ละบอดนะ
อ๋อ โซ่บ่
อืม
โอ้แสดงว่าไปเลาะไข่ไว้ เพราะอันตอนตอนไปสวรรค์ในเขตเนาะบ่ฮู้ว่าสิไปกินข้าวใส่โทรถามบักโสเท่นะถามบักโสอันฮ้านลาบแซ่บๆอยู่ไสว่าซั่นเด้บักโสก็บอกทางเลยเอ้าไม่ได้มันฮู้แล้ว
เออเลย
อืมแซ่บแฮง แซ่บเบอร์แซ่บเบอร์อ่ะนุ่มกบมาแล้วเด้อ
มัน
กบ เค พี มาแล้ว เลยอืม
ตั้งที่มาเนี่ย
อ้ายตำทะเล อู้แซ่บแฮงเนาะ แซ่บบ่นิต้า
มันหาคำ
นิต้ากินเผ็ดได้เนาะใครแน่ กินเผ็ดได้มั้ยอุ้ยอีตนแต่คนน้อย อ๋อ ซีมเบิ่งแล้วนะ
ได้ได้ขี่รถตามใจ
ซีม
อัน น้ำดื่มให้เลยยังสั่งยังบ่ได้ใช่ไหม เอาเราสั่งสี่ตุก
มา
สี่ตุก
จุสดๆงับ
เขาสามารถไปกินได้เรื่อยๆเห็นไหมแบบมันไม่เป็นถึงว่าแบบ
อืม
จิตตาจิตตา
โคกนี่ก็แซ่บเหมือนกัน
เขาจะพักยังไงเนี่ย
แซ่บเบอร์เลย
พักยังวะใช่ปะ เขาจะพักยังไง พักยังวะ
กันจ่อง
ไม่เนาะ
อ่ะ กันจ่องลวกกันจ่องอืม ผ่านเขาให้ผักบุ้งกันจ่อง
เขาว่าทำกุ้งสด
แซ่บเนาะ กุ้งมันเด้งดีเนาะ มาอีกแล้ว
มันก็ขยันเฮ็ดเนาะ
ป้าแต่ผมดีใจว่ะ สองสามชั่วโมงชั่วโมงไทยอ่าไทยอ่านสี่แสนวิว
สามหก น้ำปลาแดกน้ำปูยั่วๆ แซ่บเกิน
ปิดคอมเมนต์อีกแล้วเพลง นี่เลย
อยู่อยู่รู้ไง
อืม
เผ็ดบ่อ่ะผมกินกับเผ็ด
เพชรป่ะ
เผ็ดบ่
เพชรป่ะ บ่เพชร
เผ็ด <laughs> เผ็ด เออเจ้าบวงเผ็ดตักมันบ่จัก
มันบ่เพชรนะ
เอาเลย
เพชรใช่ป่ะ
เผ็ดบ่ เผ็ด
บ่เพชรบ่เพชร
อะไรบิ๊กขี่รถไฟครั้งแรกวะเนี่ย
ฮะ
ครั้งแรกวะเนี่ย
เมียข่อยพูดครั้งแรก
เจ้า
ข่อยหลายเทื่อแล้วสองสามเทื่อนะ
เคยเคยขี่เนาะ เออตอนไปน้ำกันตอนนั้นขี่รถไฟเหรอวะเฮา
แม่น
ไปลงนาเตย
ตอนมาคอนเสิร์ตตอนนั้นก็พวกเธอไปขี่รถไฟ
เออเออ
ขี่แต่ข้ามันเปิดใหม่ๆนะตอนนั้น
มื้อนี้ อืมมื้อนี้ดีเลย์เด้อ
ดีเลย์สองหานาที
เออ
รถไฟมันแวะนะ
แวะใส่
อ่า เติมน้ำมัน
เอาน้ำมันหมดบ่
น้ำมันเบิดอืม กระส่วนเบิด
โอ้ เออกระส่วนตัวนี้ขาดได้เมืองลาวเนาะ
ขาดตลาดเลย รถไฟก็เลยแวะแวะเติม
เออ
เกี่ยวไปปากเซโง่มานี่คืน
เออ
พอดีแวะซื้อปิ้งไก่มาอีกหน่อยหนึ่ง
เซโปนเออเซโน
ปกติก็บ่ดีเลยดอกใส่มาแล้วมานี่รถไฟก็มาฮอดประมาณวังเวียงนี่
เออ
ซูเฟอร์ลืมลืมลืมหัวสากหัวสากโทรศัพท์นี่นะ
เออกลับ
อยู่อันนะอืมกลับไปเอาหัวสากคืนอีก รถไฟมาอีก
เออ
อ้าวซูเฟอร์ว่าลืมหัวสาก
ฮะ
ตีกลับมาคืนเลยย้อนกลับมาคืน
ถอยกลับ อืม
ไปเอาหัวสาก
อืม
นี่มานี่ก็เลยดีเลย์สองนาที
รถไฟดีเลย์สองห้านาทีทุกคนต้องได้ท่าอีก
ตะกี้คือกันนะเขาขี่ยนต์คือกัน
อ่าดีเลย์
ขี่ยนต์มานี่คือกันนี่นะ มาหลวงพระบางนะ
เออ
ประมาณฮอดหลวงพระบางนะ
เออ
อ่า คนขับยนต์ลืมหัวสากอีก
<laughs> หัวสากโทรศัพท์เออ นี่อันนี้ครั้งแรกเนาะสิได้สิได้ขี่ปูนๆบ่
ปูนปูนนั่นเห็นไหม
อยากอยากขี่บ่ โอ้ดีใจแฮงตื่นเต้นเด้นี่
ยนต์ก็ได้ขี่ปูนปูนก็ได้ขี่โอ้ยจะมาคุ้ม
เนาะ จักปีหนึ่งเลย ได้ขี่ครบปะล่ะ อันนั้นกินอย่างเดียวนั่น
กินสองสามอย่างพอ
คนกำลังใหญ่ คนกำลังใหญ่
มันก็ตุ้ย
คนกำลังใหญ่ คนกำลังเป็นสาว
ไม่ค่อยได้หรอวะ
นะ ได้แล้ว
มันเลยบุ้งคือกระโถง
การตกแต่งเนาะใน อ่าสถานีรถไฟเป็นแบบทรงสไตล์ น่าจะเป็นสไตล์แบบลาวผสม ลาวผสมจีน ก็กว้างขวางอยู่เนาะสถานีหลวงพระบางก็ได้ ซ้ำๆกับอัน ซ้ำๆกับอัน อันนั้นเลยนะนี่ซ้ำๆกับอันอยู่อันเวียงจันทน์
เราก็เลยคู่กันก็เลยก็
ตอนนี้เรากำลัง สิขึ้นรถแล้วไปยืนท่าอยู่นอกเนาะ ตอนนี้เกียมที่จะเดินทางแล้วตกเบอร์ซี่ป่ะ
ที่
เออพอดีแล้วแน่กบเฮฟวี่ไนมาเบอร์ซี่น้ำกัน ต่อไปก็สิมาเป็นยูทูบเบอร์แล้วเต้
คิดว่า
ฝากเลยเด้อทุกคนเด้ออันนี้ก็เป็นอีกคนหนึ่งที่จากนักห้องจากเบาธนาคารสิผันโตเป็นยูทูบเบอร์เนาะ ก็คือกับ ตูเนาะตูกับผันโตมาเป็นยูทูบเบอร์เรียบร้อยเนาะตอนนี้เนาะ ก็ นี่แหละเนาะจังจะได้ฮู้จักฮักแพงกับพี่น้องหลายๆคนเนาะ
เนาะแม่น
หลายๆอ่าประเทศ จะได้ฮู้จักและได้อัน ได้ฮักแพงนำ ก็ฝากเนื้อฝากตัวทั้งสองคนนี้เด้อเนาะเป็น
คือกันเด้อ
ยูทูบเบอร์น้องใหม่ น้องใหม่
แต่ว่าบ่ทันทายอีกเทื่อ
เออ อันนี้มันซ่องมีแต่มันมีซ่องแล้วน่ะพอซ่องเพลงเลยอันนี้มันซ่องอัน
ซ่องเฮ็ดเพลงอย่างเดียว
ซ่องอย่างต่อชื่อเพลงซ่อง
อ่า เค ไน พี เนาะ
เค ไน พี
เค ไน พี
เจ้าของเพลงยังอ่ะ
เจ้าของเพลงคนธรรมดาที่ว่าคนเพลงที่ว่าเฮ็ดให้แจ้งเกิด
เออเอาจากท่อนหนึ่งเนาะ
มาแน่นอน
ต้องบอกบิ๊ก
ว่าต้องบิ๊ก
เอออ่ะเนาะอันนี้ก็เป็นเป็นนักห้องเป็นนักห้องอยู่ในกลุ่มเดียวกันนี่แหละก็เพิ่นก็อยากอ่าเปิดซ่องยูทูบเบอร์เนาะผ่านซ่องเพลงเลย
แต่น่าจะเฮ็ดอีกซ่องใหม่ไอ้ตู่
เฮ็ดซ่องใหม่เหรอ
แม่ตอนซ่องกัน เค ไน พี จะเอาเพลงอย่างเดียว
อ๋อแบบเฮ็ดเป็นระบบไปเลยระบบเพลงบ่คืออันบ่คือซ่องตูเนาะคือแบบทั้งเพลงทั้งอย่างครบครบจบในซ่องเดียวกันเลยอืมฝากแน่ทุกคน
แม่น เป็นไงตู้เคยไปจักเทื่อ
เอ่อ
น้ำทาง
ไปคอนเสิร์ตอยู่บนบ่อแก้ว อืมละเอ่อสี่ห้าเทื่อเด้สี่ห้าเทื่อนี่เป็นเทื่อที่หกแต่ว่าไปน้ำทาเนี่ยไปไม่ต้องไปผ่านซื่อเลยครั้งนี้แหละไปแล้วได้ไปนอน
เฮากับครั้งแรกเลย
อืมครั้งแรก ปกติอันไปก็ขึ้นบ่อแก้วเลยขึ้นสามเหลี่ยมทองคำอืมก็บิ๊กนี่แหละไปก็บิ๊กกับทีมงาน
อ๋อที่ว่า ได้
หลายๆ เออเป็นทีมเงินหยวนเนาะตอนนั้นก็เบิ่งว่าไปนี่ซีมวนซีมันกันสนจะเอาภาพบรรยากาศมันม้วนมาให้พี่น้องได้เบิ่งกันอืมตอนนี้
ม่วนแน่นอนมื้อแลงอีก
แม่นเดี๋ยวเบิ่งว่าจะเอาซอสเด็ดๆมาให้ให้เบิ่ง
แต่ก็ให้นางต่างอื่น ถ้าพาขึ้นรถเกินมาหนึ่งคนผู้ที่เกินมาต้องได้ซื้อปี้รถไฟสำหรับเด็กน้อย
女士们、先生们，根据铁路规章规定，现在开始查验车票，
วิวงาม
请旅客这边候车。
โอ้สุขศาลา
Please do not get up or walk around for passengers who have not arrived at the station.
อ๋อ อุ้ย อุโมงค์ เข้าอุโมงค์เรียบร้อย
Avoid delaying your trip.
กำลังอันกำลังงามอยู่เออโอ้
We are now arriving at One Side Station.
อ๋อ แบบบรรยากาศโอ้ทุ่งนาหั่นติ
บรรดาท่านหญิงและท่านชาย
เออ
พวกเขาใกล้จะถึงสถานีเมืองไซสำหรับผู้โดยสารที่จะลงรถ
งามบ่เลยตา
ยืนรอถ่าอยู่ประตูทางออกที่อยู่ทางหน้า
บักคักเลยวิวหั่นนะ
ตามทิศที่กำลังมุ่งหน้าไป
ไปยืนถ่ายเนาะ
อืม
ส่วนประตูด้านหลังของตู้รถไฟเป็นใส่สำหรับผู้โดยสารที่จะขึ้นรถ เนื่องจากการจอดรถอยู่สถานีมีเวลาที่สั้น
อุโมงค์เข้าอุโมงค์แล้ว
เป้าหมายของท่านกรุณาอย่าลงรถเพื่อบ่ให้เป็น
โอ้คันมุยคันมุยอุโมงค์นี่โดนเลย
ใจที่ท่าน
สุดจะฮอดโดนเจาะซื้อ
ใกล้จะถึงสถานีเมือง
เจาะซื้อเลย
女士们、先生们，
อ๋อทุกคนงามขนาด
请您提前到本车厢
บรรยากาศ
运行方向前端车门等
บรรยากาศรถไฟ
运行方向后端车门
ไปไปเนาะ
请留给
ไปไปเนาะ
上车的旅客。由于列车停车时间很短，未到站的旅客请不要下车。
อ๋อแสงตัวนั้นงามอีหลี เออ
谢谢。
บรรยากาศงามอีหลี
孟赛站就要到了。
เมืองไส้จางเมืองไส้จาง
We are now arriving at Mengsai Station. Please go to the front door
เอ้ยวิวจากกันนี่วิวจากกันรถไฟนะเนี่ย เออนาแซ
to wait for getting off and leave the rear door to passengers who are going to board the car.
ภูบ่
โอ้ยงัวงัวผม
ภูบ่
รถไฟ
The train.
แห่งสา
Please
งัวบ่ใช่งัว
or walk around for passengers who have not arrived at the station
ใช่งัว บ่แม่นคนนั่นน่ะ
to avoid delaying your trip.
งัวเพิ่นว่ะ
Thank you for your cooperation. We are now arriving at Mangsai Station.
ปูนาเออ
ບັນດາທ່ານຍິງແລະທ່ານຊາຍ ຂະບວນລົດໄຟໃກ້ຈະເຂົ້າຈອດທີ່ສະຖาນີແລ້ວ ผู้โดยสารที่จะลงรถกรุณาเก็บມ້ຽນກະເປົາ ແລະເຄື່ອງຕິດຕົວຂອງທ່ານ
บรรยากาศงามเลย
ກວດກາຢ່າງລະອຽດຢູ່ຊັ້ນວາງກະເປົາ ແລະບ່ອນຂອງເຄື່ອງວ່າຍັງມີເຄື່ອງຕິດຕົວຂອງທ່ານຫຼົງເຫຼືອບໍ່
เบรก ได้งัวนะ
ສະເພາະແມ່ນເຄື່ອງ
เห็นแล้วงัว
ຂອງທ່ານ ກະລຸນາໃຫ້ສັງເກດ
งัวงัวงัว
ຈະລົງລົດ
มั่วเนาะบ่แม่นมั่วเนาะ
งัวบ่
快就要到站了。
งัวน้อยบ่
旅客，请
เอองัวน้อยๆเนาะโอ้ฝั่งนั้นก็งามนะ
งัวไปน้อยออกเจ้าอยู่สูง
仔细检查一下行李架、衣帽钩是否还有您的物品，尤其是小件物品，请不要遗忘在列车上。Ladies and gentlemen, the train is coming to the station.
อุ้ยนี่เด้บอลรถไฟ
Passengers who are going to get off the train, please pack up your luggage and items
เขาอยู่บนเขาก็คงเห็นเนาะว่าอันนี้รถไฟ
and do not forget your belongings on the luggage rack or the coat hook.
เขาได้รถรถเขา
ບັນດາທ່ານ
อ่าตอนนี้ห้องฮอดแล้วเนาะหน้าเตยมาที่เรียบร้อยโอ้ยเรียบร้อยแป๊บเดียวเราใช้เวลาชั่วโมงป่าได้เดียวก็ฮอดแล้วอ่า อ่ะทุกคน หลังจากลงรถมาเนาะเราก็มาต่อรถตู้เพื่อเดินทางเข้าไปอีก สามสิบแปด กิโลเมตร จึงฮอดน้ำทาเนาะอืม
ครั้งแรกเนาะที่วันดา
มาต่อรถตู้
ไปใส่กะขี่
โชคดีนะเฮาเนาะ
แม่โชคดี
หวังว่าจะบ่ขี่ใส่รถตู้ที่เนาะ
เป็นการแบบนักท่องเที่ยวอยู่แล้วนะแบบ
เออแม่นๆ
แบบไปแบบลุยๆผจญภัยอืมสุดยอดไปเลย
ก็เจอไหม
มันนอนแล้ว
เจอไหม
เมื่อยเลย
ข้างหลัง
ก็เจอก็เจอนอนไว้เดี๋ยวเขาเปิดแน่
ข้างหลังนี่ก็
สตาร์ทรถมาก่อน
ได้อยู่ได้นี่ จะวางได้นี่
ได้ บ่ให้เขาเรียกไว้กูเล่นยัด
<laughs> นะ ล่าสุดมันเขาจะลืมเปิดรถอัน ติดจักรรถให้
เราไปเซ็นน่ะนะเขาคือไปติดเองติดเองก็ได้นะนี่มัน
เออใช่ไหม ไปเซ็นหรือว่าเราไปเอิ้นลูกค้ามาเพิ่ม
ก็เป็น
เอฟ ซี เอฟ ซี
เป็นที่เขาไม่เอาคนงานเขาไปเป็นทีมงานเด้อ
อืม
ไอ้ตู้
เนาะ
เอฟเอฟซีโว้ย
หากว่าลืมถือแปรงนำทาง
แปรงสีฟันนะอืม เอาแปรง
แต่พี่ใส่เบิดหลอนเนาะ
อืม
อันบ่ได้แปรงเขาเขี้ยวดอกอันนี้นะแปรงเบิดโตนี่แหละ เออ เอาดิ ผู้สาวนั้นเขาเจ้าอยากขึ้นนำนั่น
เนาะแม่นเลย
อืม โอ้มานี่ก็ผู้สาว อยากขึ้นนำไปนำนี่บ่ให้ว่าเนาะว่าหลายแต่ว่าเรา ได้ไปส่วนโต ไปแบบพิเศษ
อืม
สำเนียงเหมือนผ้านี่เขาว่าจังไดวะ
เออแบบบางบางคนเขาเจ้าก็มารถเป่านะแล้ววันนี้เขาเวลาสิกลับนะเขากลับรถเป่ามันต้องเสียค่าน้ำมันอยู่แล้วนะ
เออเออแม่นแม่น
นี่นี่เห็นว่าแล้วว่าเราสิกลับรถเปล่า
มาออกมามาออกมาออกค่าน้ำมันรถ
คืออันนี้เขาจะมาส่ง
เออมาส่งเขาเขาอยากได้รถอยากได้ตีกลับอะนะ
มาส่งเลย แม่น
เออเออ
ให้เราสองแสนกับที่สัตว์เรากลับรถ
เนาะ
แม่นแม่น
เปล่าเดียว
แม่นเนาะ
อ๋อเอาออก เอาออกกล้องเลยเออ
เก้าเก้าอะเฮ้ยไม่ต้องเก้าเลยนี่
โอ้
ครับ thank you
โอ้ประตูให้
อ้าว ถือว่าเรียบร้อย
ไป
ออกเดินทางซ้ำซ้ำ
พวกเจ้าตั้งบ่คือหลายนี่ก็ไปแหย่กันทางหน้าเนาะ
ซ้ำกับเมาเนาะ
เมาเลยเฮา
ซ้ำกับเมาอืม
ไปแหย่แล้วเออาร์เทนะ
เอาข่อยเมารถได้นี่ทางเจะเห็นที่ทางไปโค้งซ้ายโค้งขวาโค้งขวาโค้งซ้ายเออทาง
มา
แม่นอะ
มันเป็นจังซี่ทางสิสิข่อยก็เลยเมารถข่อยก็เลยมันมาอยู่นี่ เอาบ่จื้อว่าตอนเขาไปตอนนั้น
ใช่ผมบ่เคยไปนำท่าจักเทื่อนะ
เขาไปบ่อแก้วด
ว้ายไปบ่อแก้วกับิลงรถไฟลงนี่บิ๊ก
ไปคอนเสิร์ตนำกันกับนี่ เฮามาลงหน้าเตยนี่แหละ
แม่นบ่
อืม
บ่ลุ่มนี่บ่
เออ
บ่จื้อเว้ย
ความความจริงนะเขาต้องลงบ่บ่เต้นหันเลยเพราะว่า
โอ้แม่นอนบ่อนน่ะนำท่ากับมันใกล้ๆกันเนาะกับบ่แก้ว
เออ ความความจริงเขาลงอันบ่บ่เต้นก็ได้ก็ออกบนใกล้อันนี้เขาลงไปบ่เต้นแล้วเขาจะไปอีกเรื่องนี้
อืม
แม่นบ่
อ่าอันนี้เขามาลงมาลงอยู่อยู่อยู่เทิงสุด นะ
น้ำท้าไปบ่อแก้วไกลบ่ไอ้
ไกล
จักจักชั่วโมง
บ่ฮอด
สามชั่วโมง
สามชั่วโมง
ฮะ
ดูเทียงกับพื้นที่
เออเออไปไปบ่อแก้วว่ะ
แม่น
อ๋อบ่อแก้วไกล ไปบ่อแก้วนี่ไกลแต่ว่า
อันนี้จักนาทีนี่ฮอดนำท่านี่
สามสิบน่ะ
ประมาณทางมันเปื้อนอะคันทางดีนี่ชั่วโมงหนึ่งก็ฮอด
ฮะ
ทางดีชั่วโมงหนึ่ง
เออ
เอ้า
ทางเพื่อน
ทางทางเปื้อนเดี๋ยวนี้คันทางดีสามสิบนาทีก็ฮอด
เออสามสิบนาทียังวะ
เออรถบรรทุกกายหลายที่
แม่นแหละมันทางมันแตก
อืม
สามสิบนาทียังวะตอนเขาไปตอนนั้นก็สามสิบนาที
เล็กทางด่านนะ
อืม
ว่าขี่รถตู้หันแหงคัก
แม่น
นะเนี่ยเนี่ย
เออขึ้นเทิงว่ะ
รถตู้นั่นน่ะสิบ่อ่า
คลาสสิก
อืม
เก้าพันบ่น่ะ แม่บ่มี
เออ สาวพันก็มาเนาะ แต่ว่า เอ่อทุกคนตอนนี้แม่นน่ะนะ เฮาก็ได้อ้ายเพิ่นเนาะได้อ้ายเพิ่นมาอั่น
มาช่วย
มาช่วยพากลับ
โอ้แบบหลั่นเลยนะฮะ
เออมา
เออ
ที่เราจะเอาเงินเนี่ยหลั่นแล้วบ่เอาน้องเลย
มาช่วย เพิ่นมาเพิ่นมาช่วยนะ เออแต่ว่าเฮาก็มีน้ำใจให้เพิ่นคือกันเนาะ
ปกติเราก็กลับรถเป่าที่อ้ายแม่นเนาะ
เออพอดีเลยมา
เด้ให้เรา
เออ
สามสิบพันก็พอแล้ว
เอาบาปนะ เออ
ปกติก็กลับรถเปล่าน้ำมันมันก็ส่ำเก่าเด้
เจ้าจะมาส่งคนเด้
โดยอันค่อยสิไปสามเหลี่ยมพอดี
โอ้
คนบ่มี
โอ้ยสันแห้งเอ็มร้อยกับพ่อเลยซะนะ
เสียค่าผ่านประตูให้ก็ได้
โอ้บ่ให้อยู่ดอกให้อยู่ดอก
เอาเข้าสามเหลี่ยมเสียบผ่านประตูอ่ะ
บ่เข้าประตูตัวนี้
ประตูตัวนี้เท่าไหร่เจ้าเจ้า
สิบพัน
ตัวนี้สามพันแล้วก็ตัวอันเขาจดคิวหันนี่แม่นอ่า
เอาไปสี่สิบนึงตัวนี้
นี่ให้ห้าสิบทอนสิบ
แล้วยังทอนมาอีกอ๋อก็มีน้ำใจเพื่อนอยู่แล้ว
แล้ว
เออให้
เออก็ให้อยู่เนาะแสนหนึ่ง
เออ
สองสามแสนก็ว่ากันไปสวยเหลือกันเนาะ
เออออกน้ำมันออกน้ำมันเพื่อนเอา อันนี้เขาก็
เดี๋ยวเขาฟันเขาได้แปดแสน
เอาเขาหันฟันตัวเอง
ความจริงก็มีแต่พูดละแปดสิบ
คนแปดสิบ
นี่มันแบบเมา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 พุ่นป่ะ
ผมคิดว่ามันสิถาหลายคนนะคนมีแต่อยากไปเลยนะ
มันน่ะบ่อยากให้คนเห็นเถื่ออยากให้คนเห็นเองโอ้ย
มันบ่อยากขึ้นรถ
เออแต่ว่าแต่ว่าเขาเข้าใจเพราะว่ามันเป็นแบบว่ามาโซนะบ่อยากให้เขาเห็น
นี่บักไอ้เท่หนักห้องนี่ขี่รถตู้กับมันนะ
มันบ่มีรถมาหับบ่
นี่มันไปแปดสิบกับกูนี่นะ
เออ
อ๋อนี่ว่ะ
นี่บ่
ใส่ละ
ใช่
ใส่ละ
บ้านเกิดในดาว
บ่แท้นัดนัดดาวเกิดอยู่นี่ วาย
บ้านนี่
นัดดาว นาเตย สาวนาเตยตัวสั่น สาวนาเตย
ที่เห็นคนนี้ได้นี่มันมีทาง
มีแต่กระเทยหลายขนาด
ใส่แปดสิบ อ๋อ
คนท่าสามสิบเจ็ดล้านโอ้
อ๋อมันมีตัวนี้จื้อละเคยขี่รถจักร
นี่ สามสิบแปดกับแป๊บเดียว คัน bigyai ครับนี่ประมาณสามนาที
ทางเป็นจังซี่บ่ไอ้
อืม
มัน
หรือว่ามีไม่เป็นบาง
เคยมานะบ่นี่นะ
อืม โอ้แต่ว่าทาง
คือด่ากันแล้วมัน
ทางคือว่า เอ่อทุกคนถ้าสมมติว่าทางเดี่ยนใช้เวลาสามสิบนาทีเนาะถ้าทางบดีก็สิประมาณนั่น เท่าไหร่ชั่วโมงบ่วางชั่วโมง ชั่วโมงนึงว่ะโอ้ชั่วโมงนึงเลยนะทุกคน
ไปด่าคู่อีก
อืม
ไม่
ด่าด่าครู
ว่า
เหมือนด่า
มันคิดว่าคำนี้เป็นคำแบบพ่อลินลิน
เว้าธรรมดานะ เขาเจ้าเขาเจ้ามาผลิตเกมอยู่เพื่อนคนนี้เขาเจ้าเล่นเกมแล้วเขาเจ้า
มันมีแต่พวกอะไรเนาะมันติดจากพวก
เออแล้วเพิ่นเด็กน้อยเนาะ เด็กน้อยมันก็บ่ฮู้จักอย่างมันก็เว้าไปซะแล้ว โอ้แต่ว่าทางนี่แม่นขึ้นขึ้นภูลงภูนี่แหละเขาเขามากินปิ้งแบ่เด้ชื่อบ่
เออก็ที่แถวโค้งเขาว่าอยู่คนคุ้นอยู่
ไปแถวๆนี้แหละเออเขากินปิ้งแบ่
ไปบ่อแก้วเขาก็ไปนี่แหละ
แม่นแล้วเนาะ
เออ
เขาไปกินปิ้งแบะห่าน
เอาครบเข้าไปบ่มื้อนั้น
บ่เขาไม่ได้ไป
เออก็ไปทางนี้แหละ
ไปทางนี้ที่ว่า
ปิ้ง
ที่ไอ้ตู้ถาม
แบ่ ข้าวใหม่ๆมื้อนั้น มันข้าวใหม่ๆเลย
นะ
ปิ้งแบ่แซ่บ
นำทาง
มื้อหน้าไปนำกันเด้
หืม
ไปบ่อแก้ว
เนาะ
เออ ไปแบบ โอ้ <laughs> เซ็นเซอร์
<laughs> ทิปตีทิปตี
ทิปทิปก็หลายๆหลายๆไปห้อง
เออ
ไปห้องจนบ่อยากเซานะเนาะบิ๊กเนาะ ห้องแม่นจน
โอ้ทิปหลายแล้วเขียนน่ะ
ห้องแม่นจนฮอดอั่นสองโมงกลางคืน <laughs> ขนมาใส่เพลงข่อยได้หลายอยู่เสพมาย่าหมอย่าหมอเก็บทิปอย่างเดียวผักชีเมาตายแล้วก็พันใส่จอกมาให้ พันใส่จอกพันใส่จอกห้อง
ใส่แต่เงินบาทกับเงินหยวนนะอยู่เนี่ย
แม่นเออได้ได้ห้านนี่เด้เขากินนะชื่อแล้วปิ้งแว่นะเออห้านนี่แหละมันก็แซ่บเลยห้านนี่
โอ้ปิ้งแบะสี่โมง
เขาเขาเฮ็ดใหม่ๆเลยนะมันนั่นนะ
อ๋อสถานีรถไฟมันเข้านี่ก็ได้
ตัวนี้สินค้า
โอ
อ๋อ
้ สินค้า โอ้อ้ายเพิ่นก็
ใครแล้วอย่างหาเรา
อันอ้าย อ้ายเพิ่นก็อยากช่วยเราขนาดนั้นจ่ายค่าผ่านประตูรถให้ก็ได้เท่าไหร่สามพัน
<laughs> ใจดีเว้ย
ใจดีใจดี ใครแต่บิ๊กบิ๊กมีน้ำใจอยู่
นี่ไอ้ตู้มืดแล้วนะ
ใช่นี่วะ โอ้ทางเริ่มมีขุมแล้วเนาะทุกคน
บ่ได้อยู่ได้อยู่ไอ้ตัวพอดีมันนิ่งสิไปเลย
ได้อยู่เนาะ เออ ทางเริ่มมีขุมมีหยังไปละ แต่ว่าเดี๋ยวเขาจะให้เบิ่งบรรยากาศเนาะของทาง
ฟาดมันลืมเรคคอร์ดเนาะ <laughs> บินมา
โอ้แปดนาทีเลยทุกคน
พาหลังสั่ง นั่งของโฮม
เออ
ทางจะเป็นจังซี่นะทุกคน มันก็จะเป็นแบบ บ่ดีปานใดเนาะ ทางภูทางอะไรนะ ทางเป็นแบบกระตูนกระตีนนะ
ไอ้ตู้ห้องเต็มไอ้ตู้
ห้องเต็มเหรอ เออไปวันนั้นแหละก่อนเขาจะจองให้
นั่น
เออเออเออจะอาชะอาชะ
พอแล้วแล้วมันตั้งชั่วโมงเนาะทางมันน่ะนะ
เอ่อทางมันได้คอยไต่ไป เออสามสิบแปดหลักเนอะ
รถรถในคัน
เพราะว่ารถตู้เนี่ยเนี่ยถ้ามารถสูง
สามสิบแปดหลักคือว่าฮอดสมองคือว่า
ชั่วโมงเดียวทาง
แต่ว่า บรรยากาศก็ดีเนาะขึ้นภูลงภูไป
ชิว
สีดาดก็มีเนาะ สีดาด
สิ้นด่านวะนี่
เออ
ๆเออ
มาอยู่ป่าแต่ว่าสีดาดเนี่ย มีคนมาอยู่ป่ะ โอ้แต่ว่าโดยรวมแล้วบรรยากาศดีนะทุกคน แต่ว่าทางนี่บ่ปานใดเว้ย โอ้นี่แหละปัญหาละขี้ขี้ดินนี่ ขี้ฝุ่นเนาะ
อัดดังเนี่ยที่ดังง่าย
อืม
อัดดัง
แม่นเลย
เอ้าเขาอยู่ในรถเลย
เจ้าอยู่ใส
เขาอยู่ในรถ
เจ้าอยู่ใส
อ๋อ
อีเลี้ยงมันดิวดี
<laughs> อ่าเดี๋ยว
หน้าดาวเด้
อ่าทุกคนมาฮอดแล้วเนาะ เราจะมาฮอดจนค่ำมืด จืดตาเนาะ เนี่ยอันนี้มันที่พัก เมื่อยปะ <laughs> นอนหากระตื่น เมื่อยปะ นอนบ่เมื่อกี้นี่ <laughs> มันบ่ซื่นนอนซะเนาะ อ่ะฮอดแล้วมีแต่เกียมตัวลงเนาะ